นะครับก็คือในส่วนของ เบสของผู้รับผิดชอบโครงการนะครับจริงๆแล้วเรามีประมาณ50กว่าเขตเนาะ นะครับตอนก่อนที่จะเข้ารับ การ ตรวจประเมินก็ได้รับรายงานว่ามีประมาณ15เขต นะครับ พอเข้าห้องประเมินจริงนะครับเหลือ11นะครับ เหลือ11สักพักมีคนคนหนึ่งเดินมาขออภัยค่ะขึ้นร้องเพลงผิดเวทีถอดไปอีกหนึ่ง
อ๋อ
เหลือ10นะครับเพราะฉะนั้นก็ นะครับก็ฝากไว้นะครับตามที่ท่านผอ.ท่านฝากไว้นะครับเรามีประมาณ50เขตนะครับอยากให้ส่งกันเยอะๆนะครับอันนี้เป็นดัชนีชี้วัดสะท้อนผลอย่างหนึ่งของเขตพื้นที่ด้วยนะครับเหลือแค่10เขตเอง
ครับ
นะครับจากการขึ้นนำเสนอของผู้เข้าร่วมประกวดนะครับก็จะมีหลักๆ10ท่านเนี่ยนะครับส่วนมากจะเป็นผู้ที่เคยส่งผลงานแล้วเมื่อรอบที่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็จะมี ผู้ที่ส่งผลงานครั้งแรกประมาณ 2-3 ท่าน นะครับโดยภาพรวมทั้งหมดก็จะเป็นท่านศึกษานิเทศนะครับผู้เชี่ยวชาญคร่ำวอดใน การดูแลโรงเรียนสุจริตแล้วก็จะมี ท่านที่เป็นสน.ท่านใหม่ด้วยนะครับแต่ก็ชื่นชมนะครับชื่นชมท่านที่ กล้าที่จะส่งผลงาน นะครับในครั้งแรกนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง10ผลงานทุกท่านเนี่ย แน่นอนว้าวมากๆเลยนะครับแต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือนะครับในเรื่องของชื่อของ ผลงานที่ท่านส่ง นะครับแน่นอนเป็นผลงานที่มีคุณภาพ นะครับพูดถึงเกณฑ์การประเมินนะครับเมื่อก่อนที่จะกรรมการทุกท่านอันนี้เรื่องของเบสนะครับก่อนที่กรรมการทุกท่านจะ เข้าประเมินเนี่ยทางผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้นำเสนอเกณฑ์การประเมินซึ่งปีนี้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องเกณฑ์การประเมิน หลายจุดนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าท่านที่ส่งผลงานประเมินเนี่ย นะครับท่านได้ดูเกณฑ์การประเมิน ที่มีการปรับเปลี่ยนตรงจุดเล็กๆบางส่วนไหมนะครับซึ่งเกณฑ์การประเมินเนี่ยก็จะมี1คือตัวบ่งชี้นะครับตัวบ่งชี้เกณฑ์การประเมิน2ตัวชี้วัดการให้คะแนน มี rating scale 3 เรทนะครับแล้วก็ มี keyword ที่ เป็นจุดให้คะแนน นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ในส่วนของผู้ที่ส่งผลงานนะครับเหมือนที่ท่านที่ผ่านมาที่พูดถึง best ของครู best ผู้บริหาร นะครับ best ของเขตนะครับก็จะเป็นแนวทางเดียวกันก็คือท่านต้องไปดูเกณฑ์การประเมินให้ชัดเจนนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้เกณฑ์เนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรมากไปกว่าเดิมเพียงแต่ ท่านนะครับเสริมในส่วนของสิ่งที่ท่านอยากเสนอมากกว่าแต่ท่านไม่ดูเกณฑ์ นะครับคนที่ได้คะแนนสูงๆนะครับอันนี้ยังไม่ประกาศผลนะแต่พูดถึงคนที่ได้คะแนนสูงๆเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำผลงานที่เลิศหรูอลังการ นะครับแต่เพียงแค่ เขาทำผลงานนะครับให้ร้อยรัด ไปตามเกณฑ์การประเมินสอดคล้องนะครับตั้งแต่เริ่มต้นถึง นะครับตั้งแต่เริ่มต้นเรื่องของเหตุผลความสำคัญหลักเกณฑ์นะครับวางวัตถุประสงค์นะครับสุดท้ายที่ เอาพุทนะครับเขาทำแบบธรรมดาธรรมดา แต่ว่าร้อยรัดกันนะครับสอดคล้องกันให้เหตุผลคือกรรมการนี่มองตั้งแต่เริ่มต้นแต่มองชื่ออ่านปุ๊บ นะครับอ่านไปเรื่อยๆมันจะสอดคล้องกันแล้วก็มองทะลุไปถึงผลสุดท้ายเลยนะครับแต่บางคนเนี่ยมันเหมือนกราฟพุ่งขึ้นอย่างแรงสักพักพุ่งลงสักพักไปเรื่อยๆสักพุ่งขึ้นสักหายไปเลย แบบนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถามว่าว้าวไหมว้าวในส่วนของแนวคิดของท่านนะครับเช่นบางคนทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยถามว่าว้าวมากเลย เป็นเนื้อหาแบบใหม่ที่กรรมการไม่ค่อยได้เจอ ถ้าท่านสามารถใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ นะครับกับโครงการโรงเรียนสุจริตได้อันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่แน่นอนเลยแต่เพียงแต่ว่าเหมือนกับพุ่งขึ้นอย่างแรงพูดถึงเทคโนโลยีพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นสักพักลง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 แล้วหายไปเลย นะครับมันทำให้คะแนนท่านกี่ไปในตรงจุดนี้นะครับอันนี้คือหนึ่งละ สองเลยครับคือเรื่องของการนำเสนอ นะครับทุกท่านมีความมั่นใจในการนำเสนอนะครับเวลาเราก็มีจำกัดนะครับท่านพูดไปพูดไปก็มีความสุขกับการนำเสนอในโปรเจคเตอร์ในสไลด์ไปกรรมการก็ฟังตั้งใจฟังพอพูดไปพูดไปสักพักกรรมการก็สะดุ้งข้างหลังมีกระดิ่งติ้ง นะท่านก็หยุดทันทีนะครับจริงๆแล้วกรรมการก็เคยบอกท่านก่อนแล้วว่าการพูดเนี่ยถ้าท่านพูดไปพูดไปแล้วนะครับ ถ้ายังมีประเด็นที่ยังติดอยู่อีกนิดนึงเพื่อที่จะร้อยรัดหรือเสริมเนื้อหาที่ท่านยังขาดอยู่ท่านสามารถพูดต่อได้ท่านจะเห็นว่าเวลาเรานำเสนออะไร ท่านลองดูในส่วนของการนำเสนอที่ทีวีบ่อยๆนะครับ คือเขากดกระดิ่งเนี่ยเขาเตือนแน่นอนเตือนหมดเวลาด้วยแต่ว่าท่านสามารถเสริมได้อีกประมาณสัก30วิ นะครับหรือไม่เกิน1นาทีจริงๆไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้กรรมการเนี่ยสามารถรับรู้ผลงานที่ท่านนำเสนอได้อีกเพิ่มเติมประกอบการตัดสินใจ นะครับว่าผลงานที่ท่านทำมาเยี่ยมมากเลยแต่ท่าน กรรมการกดกระดิ่งติ้งท่านก็หยุดเลยอันนี้ชื่นชมในส่วนของการรักษาเวลาแต่ว่าท่านสามารถพูดได้อีกนิดนึงนะครับเพราะกรรมการอยากรู้นะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ ใช้ในส่วนของเวลากรรมการเนี่ยผมให้อีก1นาทีพูดต่อในส่วนที่ท่านขาดเพราะผมอยากรู้ นะครับแล้วก็พยายามหาในส่วนของจุดเพิ่มคะแนนให้ท่าน นะครับต่อไป ในส่วนของ ที่สังเกตเห็นที่มีผลงานเยี่ยมๆหลายคนนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ITA เอาผล ITA มาด้วยเอาผลงานของการจัดกิจกรรมโรงเรียนผลของรางวัลต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าชื่นชมนะครับบางคนได้รางวัลถึงระดับประเทศด้วย อันนี้ไม่ใช่กิ่งเตือนใช่ไหมครับ เตือนแล้วเนาะโอเคครับอีกนิดนึงได้ไหมครับ
อีก นิดนึงครับ
อ๋อครับยังเหลือข้อเสนอแนะครับครับ
อีก1 นาทีครับ
ครับขอบคุณสำหรับเสียงเตือนจากกรรมการนะฮะ ครับ ครับผม ก็ เห็นไหมถึงไหนแล้วนะ
นำเสนอครับนำเสนอ
ครับก็ ในส่วนของผู้นำเสนอนะครับก็มีหลายท่านที่มีผลงานดีเยี่ยมทีนี้ในส่วนของ ผลงานเล่มเอกสารนะครับท่านกรรมการที่พูดเกี่ยวกับเรื่องเบสเนี่ยท่านก็แนะนำไปแล้วนะครับ ในส่วน อะไรนะ flowchart อันนี้ไม่ต้องพูดอีกเพราะเจอทุก base นะครับไล่มาตั้ง base ของครู base ผู้บริหารสถานศึกษา base ของเขตพื้นที่ base ของผู้รับผิดชอบโครงการ นะครับส่วนมากแล้วนะครับ flow chart นะครับเรื่องของสัญลักษณ์ของ flow chart ท่านจะส่วนมากจะผิด นะครับเริ่มต้นบางคนเป็นสี่เหลี่ยมเริ่มต้นบางคนเป็นวงกลมเริ่มต้นบางคนเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้ นะครับแล้วก็สัญลักษณ์การตัดสินใจนะครับเป็นสี่เหลี่ยม ข้าวหลามตัดใช่ไหม นะครับบางคนเป็นคางหมูบางคนเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมาย นะครับเสร็จแล้วนะครับในส่วนของโมเดลทุกท่านเกือบทุกคนจะมีโมเดลในการทำงานอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมนะครับแต่บางคนเอามาใส่ใน flowchart เลย อันนี้ผิดนะครับกรรมการทุกคนลงความเห็นว่าผิด นะครับท่านจะเสียคะแนนไปตรงจุดนี้ถามว่าผลงานที่ทำมาทั้งหมดดีเยี่ยมไหมดีเยี่ยมเลยนะครับแต่มาเสียตรงจุดนี้และอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ชื่อเรื่องชื่อหัวข้อที่ท่านทำเนี่ยนะครับ เช่นใช้ นะครับแต่พอข้างในวัตถุประสงค์กลายเป็นสร้าง แต่พอท่านอธิบายกลายเป็นใช้ มันไม่สอดคล้องกันผมถึงบอกว่าบางคนพุ่งอย่างแรงวืดสักพักดิ่งลงกราฟดิ่งลงสักพักหายไปเลย นะครับแต่คนที่ทำแบบสบายๆคือร้อยรัด อธิบายง่ายๆให้เข้าใจง่ายมันชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ นะครับต่อไปก็คือ นะครับข้อเสนอแนะก็คือในเรื่องของนะครับการทำเอกสารนะครับในส่วนของเบสของผู้รับผิดชอบโครงการนะครับก็คือ ไม่เกิน30หน้ารวมทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่คำนำสารบัญนะครับรวมทั้งเนื้อหา บางท่านบางคนเนี่ยกลัวมากนะครับกลัวว่าจะหลุดเรื่องของจำนวนหน้าเอกสาร ไม่มีคำนำสารบัญเลยก็มีนะครับเปิดมาปุ๊บก็เข้าเรื่องเลยบางทีกรรมการจะเปิดดูว่าเรื่องสำคัญวัตถุประสงค์อยู่ตรงไหนเนื้อหาของท่านอยู่ตรงไหนอะไรก็เปิดกว่าจะเปิดเจอ นะครับบางคนบางท่านก็อย่างที่แจ้งก็คือคำนำสารบัญแล้วก็เนื้อเรื่องบางทีไม่สอดคล้องกัน นะครับอันนี้คือสิ่งที่เจอ นะครับ ก็โดยภาพรวมนะครับของเบสของ ผู้รับผิดชอบโครงการ นะครับก็ ดีเยี่ยมทุกท่านเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมีการให้คะแนนนะครับตามเกณฑ์การประเมิน นะครับแล้วก็มีการ จัดลำดับนะครับที่1 2 3 4 5นะครับผลก็คงจะออกหลังจากที่คณะกรรมการ ในส่วนของททท่านพิจารณาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริตนะครับก็ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ
ก็ เราได้ฟังทั้ง 4 ท่านพูด